จากงานวิจัยพบว่า องศาของเปลือกตาบอกระดับความสดชื่นของเราได้ และนี่คือระดับความสดชื่นที่ร่างกายเตรียมไว้ให้ในหนึ่งวัน แต่เรามักใช้ความสดชื่นกันอย่างสิ้นเปลือง เช่น ลืมกดชัตเตอร์ สีปากซีดไปหนึ่งเบอร์ ช็อป ไม่ทัน ทำงานหนัก แฟนแอดสาวอึม ทะเลาะกับแฟน โดนโบย โดนเท ทำงานหนักจนเหนื่อย ล้า ถึง ขีด สุด จำเป็นต้องเติมพลังสดชื่นอย่างเร่งด่วน
หอม
มาก Malee Coco มะพร้าวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกลือแร่จากธรรมชาติ ให้คุณหอมอร่อย สดชื่นใน ห้า นาที จะเห็นว่าองศาของเปลือกตา สัมพันธ์กับระดับความสดชื่นในตัวเรา Malee Coco มะพร้าวน้ำหอมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม สดชื่น